ครับบ้านหลังนี้ก็ทรงโมเดิร์นนะครับ ทรงโมเดิร์นนี่รอบตัวบ้านนะครับ ราคาสามแสนห้าครับ เจ้าของโครงการเขาบอกว่า จะลดเหลือสามแสนช่วงสงกรานต์นี้ครับ ครับ โครงนี้เป็นโครงเหล็กนะครับ ฝาฝาบ้านเป็นไม้เชอร่า ทรงบ้านเป็นทรงโมเดิร์นครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านบริเวณบ้านครับ มีระเบียงบ้านหน้าบ้าน ประตูก็เป็นบานเลื่อน มีตีฝ้า ทำฝ้าเพดานหน้าบ้านมีไฟ แถมมันก็ทำให้เรียบร้อยเลยครับ ราคาสามแสนห้า พี่นี่บอกว่าช่วงสงกรานต์นี้นะครับถ้าใครสนใจสอบถามมาได้นะครับจะลดราคาเหลือ อ่าสามแสน นี่คือห้องห้องรับแขก มีหนึ่งห้องนอน นี่ด้านนี้ห้องนอนนะอันนี้คือห้อง ห้องน้ำครับ ก็เสร็จแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็มีลูกค้าเข้ามาดูแล้วก็สั่งจองก็ประกอบ อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วครับราคาสามแสนช่วงสงกรานต์สามารถสอบถามมาได้นะครับ ดูห้องนอนอีกทีครับ มีเตียงให้เรียบร้อยเลยครับแต่ลูกค้าไปถึงลูกค้าก็สามารถซื้อ อ ที่นอนได้เลยนี่เพดานนะ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็หนึ่งระเบียงบ้านครับ ราคาสามแสนช่วงสงกรานต์ลดพิเศษครับช่วงโปรโมชั่นครับเหลือสามแสนครับ จากสามแสนห้าครับ ครับนี่ก็อีกหลังนึงครับหลังนี้ก็จัดโปรโมชั่นนะครับช่วงสงกรานต์ก็ลดราคานะจากสามแสนห้าให้สามแสนแต่ว่าหลังจากสงกรานต์เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับลองโทรมาสอบถามได้นะครับมี อ่าหนึ่งห้องรับแขกมีห้องนอนหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีระเบียงบ้านระเบียงบ้านพนักพิงเงี้ยที่ผมนั่งอยู่ สนใจก็ลองโทรมาสอบถามพี่นี่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้าช่อง ThaiTime Channel นะครับกด Subscribe นะครับเดี๋ยวจะได้ชมคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ